สวัสดีค่ะยายดำ
โอ้ จ้าสวัสดีค่ะ
ได้ยินข่าวว่ายายดำ
ก็เลยคือ
ร้อนแฮง
อืม
ได้ยินข่าวว่ายายดำถือลอตเตอรี่มา2 งวดซ้อนแล้ว มื้อนี้ก็เลยมาตาม
จ้า
เคยมาสัมภาษณ์ยายดำเทื่อนึงเนาะให้เท้าความก่อนว่า
อืม
งวดนั้นที่ถา สัมภาษณ์ยายดำยายดำฝันว่าเขาเอาดอกไม้สวรรค์มาโห้ยให้เนาะ
อืม
แล้วหอบเอามือสองมือหอบเอาหอบเอาหั่น
จ้า อืม
ยายดำเพิ่นตีบ่ถือเด้อพี่น้อง FC แต่ว่า FC ซุ่มเขาเจ้าเพิ่นเบิ่ง
อืม
ช่องทางแหม่มพาโชคเบิ่งยายดำเพิ่นว่ามือสองข้างก็เป็น
อืม
สองข้างร่วมกันก็เป็น10ซั่นตัวว่าซั่นเพิ่นก็เลยได้10พี่น้อง FC
อืม
แต่ว่ายายดำตีให้หาเก่ามันบ่ถึกเนาะแต่ว่า FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่า
เดี๋ยว อืมจ้า
มือสองข้างก็เป็น10ซั่นตัวสิเป็นหาเก่าจังใดว่าซั่นเพิ่นไปซื้อ10เพิ่นก็เลยได้ มื้อนี้ ก็เลยมาตามยายดำต่อเนาะได้ยินข่าวว่ายายดำถือลอตเตอรี่มา2 งวดซ้อนแล้ว อันเว้าให้ FC เพิ่นฟังแหน่ยายดำว่างวดก่อนบ่แม่นงวดนี้ที่ผ่านมาเด่นงวดก่อนพูนน่ะถืออันใด
อืม โอ้งวดก่อนหั่นหวะลอตเตอรี่อันที่ว่าถือกัน เลขหน้าเพิ่นสามตัว
อืม
391
อืม
อืม391จ้าใบหนึ่ง
อืม
อืม บ้านนี้ บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าเจ้าของถือดอกให้ลูกเบิ่งว่ามันบ่ถือเลขหน้าบัดนี้ลูกว่าเอ้าถือลอตเตอรี่ตัวนี้แม่ว่าซั่นเลขท้ายข้างหน้าสามตัวลูกสิมาเล่นสงกืรานต์เออ
อืม อืม อ มโอ้ ยายดำถือเลขโดยบ่รู้โตด้วยตัวนี้
อืม บ่
อื
<laughs> ก็เลยไปว่าเนี่ย
ม
ลูกเขาก็เลยไปเบิ่งให้ จ้า
ก็เลยถือเลขหน้าสามตัว
จ้า ถือเลขหน้าสามตัว้
โอ
ที่ว่า
แล้วบัดนี้งวดที่ผ่านมาบางนึงที่ผ่านมานี่ยายดำถือบ่
อืม ถือจากงวดเบิ่งหนึงนี่ก็ถือกันเลขล่าง
อืม
58จ้า
โอ
มันเป็นตัวก้ลับไปซื้ออัน825บาทนี้ว่ามาสี่ใบบาดนี้บ่มีตัวนี้นะเพิ่นย้ายเขาว่าน่ะ
อืม
ไอ้258ว่าซั่น
อืม
อ่า
อืม
ยายก็เลยว่าเออมีเท่าใดก็เอามาโลดไว้วางซี่
อืม
เออเขาก็เลยว่า มันมีตัวกลับอยู่สองใบแล้วแม่เอ้ยซั่นซุมนั้นมันเป็นสี่ใบ
อืม
เออก็เลยเอามาหมดก็เลย อันนี้ก็บ่ฮู้กันเนี่ยนี่ลูกก็เบิ่งคือเก่า
อืม ได้สองใบ
จ้ะ ได้สองใบ
โอ้ ยายดำถือลอตเตอรี่2 งวดซ้อนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
ยัง
FC เด้อแล้วงวดนี้ยายดำฝันไป
จ้า ฝันละจ้ะงวดนี้ยายฝันอยู่แต่ก็ให้
จ้า
จักยายสิตีจั่งใดแล้วยายก็ว่ามัน
ยายบ่ต้องตีคันตีก็ได้เราความฝันให้
ฝันว่า จ้า
FC ฟัง
เอออาสิเล่าให้ฟังเด้อให้ตีกันเอาเด้อยายก็ถือดอก ฝันว่าคือย่างไปว่าซั่นหลุดไข่คือไข่เป็ดนี่ซั่นปูนำหนทางคือหนทางทุ่งนาซั่นหลายหลายว่าซั่นยายก็ไปหยิบเอาโกยเอาว่าซั่นคือยิงกันสามคนว่าซั่น
อืม อืม
<coughs> มาเคลียร์เคลียร์ซั่นพ่อเคลียร์เอาไข่นั่น ย่างมาซั่น มือโลดคือปลาเข้าว่าซั่นมีปลาตัวหนึ่งว่าซั่นอยู่ในน่ะปืลาตัวหนึ่งว่าซั่น
อ ม อืม
โตของตัวใหญ่ใหญ่ว่าซั่นอู้ปลาใหญ่ว่าซั่นได้ปลาใหญ่แล้วว่าซั่น คือจั่งปลานิลนี่ล่ะหั้นโตบักใหญ่ว่าซั่น
อืม
เออยายก็ว่าเอาไว้นี่ล่ะไว้นี่สิเอาสิเอาว่าซั่น หาถุงอยู่แต่ว่าถุงทั้งหนึ่งอะมีคาไข่บาดเนี่ยถุงนั่นน่ะเอาไปใส่ไข่แล้ว
อืม อืม
กำลังสิไปหาเอาถุงมาใส่ปลาอีกว่าซั่น
อืมฝันเห็นปลา
จ้า
สิเอาถุงมาใส่ปลา
เออเอาถุงมาใส่ปลาว่าซั่น
อืม
ก็โตใหญ่หลาย อีตาหนึ่งอะย่างมามาสิจับให้สิจับให้ซั่นจับให้แหน่ซั่นโตบักใหญ่ว่าซั่นโอ้สิจับอุ้มไปได้จั่งใดน้อบาดใส่ถุงได้จั่งใดว่าซั่นเลยว่า
อืม อืม
กำลังว่าเอาถุงมาใส่ซั่นเออแต่เอาวางไว้นี่ล่ะปลาได้แล้วของเจ้าของแล้วว่าซั่นเออเพิ่นว่าของเจ้าล่ะยายปลาน่ะว่าซั่น
อืม อืม
เออยายก็เลยตื่นก่อน
อืม
หลังจากนั้นก็ จักจำบ่ได้จำได้เท่านั้นหนึ่งนอกนั้นก็ตื่นเลย
อืม ยายดำนี่ฝันเห็นป่าป่ายังลืมถามป่ายังยายดำ
อืม ปลาคือปลานิลเรานี่นะ
อ๋อปลานิลมีเกล็ดมีหยังเนาะ
จ้ะ เจ็ดค่ะเจ็ดื
อ ม
เห็นเกล็ดเต็มตัวอยู่เกล็ดปลาหั่นล่ะปลานิลนี่ล่ะว่าตัวบักใหญ่นี่ล่ะปลานิล
อืม ปลานิลนี่หลายบ่ยายดำ
มีตัวเดียวจ้ะตัวเดียวอยู่ใน
โอ้ปลานิลตัวเดียว
ไร่นาซั่นเออคืออยู่ในไร่นาล่ะตัวเดียวว่าซั่น
อืม
บ่มีหมู่เลยมีตัวเดียวยายก็เลยว่าโอ้ซั่นพ้อทั้งไข่พ้อทั้งอั่นปลาเนาะว่าซั่น
อืม
เลยว่าจั่งซี้
โอ้ไปพ้อไข่นี่พ้อไข่ก่อน
จ้ะพ้อไข่ก่อนว่าซั่นคือจั่งทุ่งหนทางไปนาเรานี่ล่ะ
อืม
หลายหลายซั่นเต็มทางอยู่ขาวจูนพูนว่าซั่นยายก็เอาถุงมาใส่เอาแล้วใส่ไข่เนาะ
อืม อืม
มีแม่หญิงย่างมาแล้วแม่หญิงสองคนละนั่งเคลียร์ๆอยู่ซั่นรวมกับยายกันสามคนนี่ล่ะเคลียร์เอาแม่ยายซั่นเคลียร์ขึ้นมาก็มีแต่ไข่อีกซั่นย่างไปบัดนี้ไปคือต้นข้าวออกว่าซั่น
อืม
ไปพ้อปลาเนี่ยเรื่องไปพ้อปลาตัวหนึ่งอยู่ในไร่นาข้าว
อืม อืม
มันหั้นตัวใหญ่ใหญ่ปลาตัวนั้นน่ะ
อืม
เอออีตาหนึ่งผู้ชายเลยว่าเออจับมาเอาถุงมาใส่ยายถุงมาใส่ซั่นเลยว่าถุงมันสิใส่ได้จั่งใดแล้วอุ้มเอาโลดแล้วว่าซั่นว่านะ
อืม เออ
<laughs> เพราะว่าอุ้มเอาเออเออเออเอาข้อยสิจับให้เจ้าเจ้าอุ้มเอาเด้อว่าซั่นว่าจั่งซี้ล่ะยายตื่นก่อนหนึ่งยังว่าแต่เช้า
อืม อื ม
ไก่ขันมันประมาณตี 5นี่บ่ลุกขึ้นมานึ่งข้าวน่ะ
อืม อ๋อวันนี้แล้วยายดำสิตีเป็นตัวใด
จ้ะ โอ้คันแม่นซาใจยายเด้อยายก็มีหญิงสามคนเนาะก็คิดว่า034ตีเอาเด้อนี่034แต่ว่าอั่น
อืม 034
จ้าเดี๋ยวยายตีเอาพู้นน่ะ
ศูนย์นี่มาจากไส
ศูนย์ก็มาโตจากที่พ้อแหละเจ้าของย่างไปพ้อไข่ไก่นี่ล่ะเอ๋อไข่เป็ดเออศูนย์เป็นไข่
อ อศูนย์นี่เป็นไข่เออสามได้บัดนี้
สามก็ว่ามีหญิงสามคนนี่แหล้วซั้นแหล้ว
โอ้แม่หญิงสามคน
เออแล้วเราก็เป็นสี่เนาะซั้นดอกแม่หญิงว่าซั้น
โอ้ก็เลย 034
034จ้ะ
อืม
บัดนี้มันก็เลยมาพ้อปลาอีก
อืม
บาดนี้ ปลาก็ตัวใดอีกบาดนี้อันนี้ก็ยายตีคร่าวๆเนาะ
จ้ะ
ตีก็ตีว่าอั่น 387นี่แหล้ว เห็น
โอ้ตีเป็น
มีปลาพร้อม จ้ะ
ฝันเห็นปลาตีเป็น387
เออเพราะมีหญิงสามคนเด็กผู้ชายอีกผู้หนึ่งหั้นืเด้ซั้นเนาะ
อ ม
เลยตี
อืม
ไปนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าใบลอตเตอรี่ได้ใบนี่34นี่ได้ จักใบวะสี่ใบ
โอ้แสดงว่ายายดำนี่ลงทุน34ไว้แล้วแม่นบ่คะ
จ้าลงทุนแล้วก็ตัวรองก็
โอ้
387นี่ได้ใบหนึ่งสั่งเพิ่นไว้แล้ว
โอ้
อ่า
ยายดำเอามีหลักฐานเอามาโชว์ FC บ่นี่
มีจ้ะม
โอี้ยายดำเพิ่นลงทุนไว้แล้วพี่น้อง
จ้ะ
FC เดี๋ยวยายดำเอาหลักฐานมาโชว์ให้เบิ่งค่ะหลังจากถูก2งวดแล้วพี่น้อง
อืม เด้
FC ค่ะ
เด้
โอ้ยายดำ
เฮ็ดจั่งใดจ้ะเด้อืม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อโอ้ยายดำเราลงทุนไว้หลายเด้อนี่พี่น้องเดี๋ยวเด้อ
อืม จ้ะเออเด้
034
นี่ อันที่ว่าอั่นตี ปลานี่ได้พ้อปลาจ้ะ
เออเอายายดำแปะอีกแผ่นหนึ่งใส่ข้างหลังนี่ก็ได้
อืม อืมจ้ะ ข้างหลังเนาะอืมนี่คิดว่า
สิโชว์ให้ FC เบิ่งดูเดี๋ยวสิถ่ายให้
เด้อืม
FC เบิ่งว่ายายดำเพิ่นลงทุนไปแล้วพี่น้อง FC ค่ะ
อืม
พี่น้อง FC นี่ค่ะนี่ยายดำเพิ่นลงทุนไว้แล้ว034 634 434 334แล้วก็387พี่น้อง FC ค่ะ ยายดำเพิ่นลงทุนไว้แล้วค่ะเอา เดี๋ยวอีกทีนึงก่อน
อืม
FC เพิ่นสิเบิ่งบ่ทัน
อืม
ยายดำเพิ่นลงทุน34เด้อพี่น้อง FC เด้อ ซึ่งยายดำเพิ่น ได้2งวดซ้อนแล้ว ค่ะ ยายดำเพิ่นได้2งวดซ้อนแล้วทั้งพี่น้อง FC เด้อใคร ชื่นชอบกับยายดำก็จัด ขัดกระพานเนาะก็ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ
อืม
เอา
จ้า
วันนี้หลังจากยายดำ ลงทุนลอตเตอรี่ไปแล้วนี่ซื้อไว้แต่ยามใดลอตเตอรี่ยายดำ
เพิ่นเอามาส่งได้2มื้อนี่บ่จ้ะหรือ3มื้อนี่จ้ะอืม
โอ้หลังจากได้ลอตเตอรี่มาฝันดีบ่
จ้ะ นี่ล่ะเนี่ยที่ฝันนี่ล่ะที่สั่งเพิ่นไว้เนี่ย เอามา
ที่ ฝันว่าได้ปลาเห็นไข่นี่บ่โอ
จ้ะ เห็นไข่เนี่ยจ้ะเอ้อก็เลยซื้อ
หลังจากซื้อลอตเตอรี่มาแล้วค่อยมาฝัน
จ้ะก็มาฝัน
โอ้
ก็เลยว่าตัวนี้ลองเบิ่งก็เลยเอาตัวนี้เลยซั้นเนาะ
โอ้แสดงว่ายายดำฝันนี่คิดว่าสิเข้าบ่ยายดำฝันซื้อลอตเตอรี่แล้วฝันดีป่ะนี้
อันนี้ ก็คิดว่าสิมาอยู่ดอกเว้ยแต่มันสิแม่นหลักใดเนาะแต่ว่ามันในใจมักอยู่นี่ก็คือ34นี่ล่ะหลายอะศูนย์
โอ้มัก 34แม่นบ่อ๋อเน้นให้ FC ดูคันซั่น
จ้ะ 34กับ 8นี่ 34กับ87นี่ล่ะแต่บ่รู้ว่าสิเอาตัวใดมันฮักเท่อกัน
บ่ฮักโทกันบ่โอ
<laughs> จ้าฮักเท่อกัน
้34กับ87พี่น้อง FC 034 กับ87ยายดำมักทอกันว่าซั่นพี่น้อง
อืม อืม
FC เอ้ย ท่านใดชื่นชอบก็จัดขัดกระพานกะ
จ้าอืม
ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะ ซึ่งยายดำเพิ่นถูก2งวดซ้อนแล้วพี่น้อง FC เอาสำหรับคลิปนี้กะ
จ้า
ขอบคุณยายดำหลาย ๆ ที่ให้แนวทางเด้อ
จ้าขอให้โชคดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเด้อโชคโชคกันมาเด้อ
ค่ะ จ้าค่ะพี่น้อง FC ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของยายดำเนาะ ยายดำเพิ่นก็เน้นไปที่ 034 กับ 387 ค่ะพี่น้อง 2 เม็ดเท่านั้น FC ท่านใดที่ชื่นชอบหรือว่าตรงใจชอบ กับยายดำกับจัดคัดกับพานได้อค่ะพี่น้อง FC เด้อ แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมผิดถูกบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ซึ่งยายดำเพิ่นถูกลอตเตอรี่มา2งวดซ้อนแล้วค่ะพี่น้องเด้อซึ่งงวดที่ผ่านมาถูกเลขท้าย2ตัว2ใบแล้วก็งวดก่อนพุ่นเพิ่นก็ถือ เลขหน้า งวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีหลังจากเพิ่นซื้อลอตเตอรี่แล้วเพิ่นกลับไปฝันนี่ล่ะพี่น้องค่ะ ท่านใดชื่นชอบก็จัดค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ